สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาแล้วค่ะมาแล้ว แนวทาง ม้า <coughs> มาหยังก็ล่ะ ม้าวงใน ม้าวงในงวดก่อน62ตัวเดียวงวดนี้ก็ตัวเดียวค่ะงวดก่อน6วิ่ง6แล้วก็62ตัวเดียวค่ะงวดนี้มาแล้ววิ่งตัวเดียวของอลับแลคือเก่าด้วยค่ะแต่ว่ามื้อนั่นน่ะมา หลังลงคลิปมาเร็วไปเนาะ ก็เลยลงให้บ่ทัน บัดนี้คือจังมาไวกว่าเก่าปกติมันจะมาเก็บเที่ยงของมื้อเลขออกเนาะแต่นี้ก็มาเร็วแต่ว่าการันตีใส่ ตัวอลับแล พารวยมาด้วยเนาะ คือเก่าค่ะ เนาะม้าวงใน1 พฤศจิกา 2567บ่ผิดพลาดเนาะค่ะมาเบิ่งน้ำกันค่ะมาเบิ่งชัดๆน้ำกัน ไอ้ทีมมาไว มันจะอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะมาไว เอาลงในกลุ่ม งวดที่แล้วนะ จะเอามายืนยันกับท่านผู้ชม เอามาเบิ่งว่ามันเป็น มาเร็วยังบ่มาเด้อค่ะมาเร็วยังบ่มา มาเร็วยังไม่มา มาตั้งแต่มาไว อยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ หา เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอ ครีมตอนนี้50ชุดสุดท้ายยังบ่ทันเบิดอยู่ ยังบ่เบิดค่ะเหลืออีกบ่กี่ชุดค่ะก็เบิดแล้ว50ชุดสุดท้ายนะเหลืออีกประมาณ10ชุดนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เบิดแล้วเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยหมดไว นะคะ 1,200 บาทเนาะ ครีม1ชุด 1,200 บาทค่ะ พร้อมสบู่นะคะพร้อมสบู่ สบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำสบู่ขาวหน้านุ่มนวลสดใส หน้าหนาวแล้วบำรุงผิวหน้าไม่ให้แห้งกร้านไม่ให้แตกไว นะคะ บ่ให้แห้งกร้านบ่ให้แตกง่ายแตกไว กันเข้ามาได้ค่ะ12อ้อยพัดบำรุงสายตาตาฝ้าตาฟางขี้มูกไหลน้ำตาไหลร่วมขี้มูกละ น้ำตาไหล น้ำตาแห้ง น้ำตา <coughs> ขี้ตายามมื้อเช้าเนาะค่ะตาเป็นโยกดำเป็นใยตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าคู่นี้900 บาทค่ะคู่900 บาทคู่นี้ ก็900 บาทแคลเซียมแคแม็กค่ะจะเป็นคู่ก็ได้เนาะแต่ถ้าเดี่ยวๆนี่500 บาทแต่ถ้าเดี่ยวๆ450 490ค่ะเนาะ ทักกันเข้ามาเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 ไปเบิ่งมาเร็วมา วงในน้ำกันค่ะม้าวงในไม่ใช่ม้าเร็วเนาะค่ะเนาะ62เต็มเต็มงวดก่อนเนาะ ค่ะท่านผู้ชม ก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ อันนี้เลขปู นี่ค่ะคืองวดก่อน มาวงใน นี่ค่ะ16 ตุลา 2567กัน83มันนี้ เนาะ นี่ค่ะนี่คืองวดก่อนเด้อค่ะลงคลิปบ่ทัน งวดนี้ กันนี้หยังล่ะท่านผู้ชมอ่านออกบ่ กันหยัง เดี๋ยว กัน98 98หรือ08ขยายให้เบิ่ง กัน98เอาตัวหนังสือที่มัน เข้ากันแน่กับว่า กัน98เนาะค่ะเนาะ เอา85 85กัน98เน้นล่างกันบนอันนี้เด้ อันนี้บ่ว่าเน้นล่างกันบนเนาะ เพิ่นให้มาบ่บอกว่าจังใด แต่ว่าตัวนี้เน้นล่างกันบนอ๋อรับแร่พระรวยคือกันเด้อค่ะนี่แล้วก็กันเหมือนกันนะ ตัวเอ้ย เอา นี่อ๋อรับแร่คือเก่า ค่ะกัน83อันนี้ก็กัน อันนี้คือเฮาขยายมาแล้วมันเลยเป็นตาค่ะท่านผู้ชมขยายให้ชัดๆกันเลย เน้นล่างกันบน อ๋อรับแหล่ เอาค่ะท่านผู้ชม85ตัวเดียวฟ้าวหาซื้อลอตเตอรี่ เจ้แดงก็สิหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์เบิ่งแต่ไกลๆจะเป็นสีเหลืองเด้อค่ะเบิ่งใกล้ๆเป็นสีแดงค่ะ นี่นะคะ62งวดที่แล้ว งวดนี้85ค่ะ85ลองเบิ่งลองเบิ่ง85ตัวเดียว งวดก่อนออกบนเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นบอกว่า เน้นล่างกันบนเน้นล่างกันบนอันงวดก่อนเพิ่นบ่ได้บอกว่าจั่งใดอันงวดก่อนนี่ เนาะฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามสั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ นะคะ หวยมาแรงตอนนี้คืออะไร บ่มีค่ะมีแต่ข่าวเนาะค่ะเนาะ มีข่าวมีแต่ข่าว นะ มีแต่ข่าว มีแต่ข่าวคราว ข่าวดีไอคอน ไปเบิ่งกลุ่มว่าตัวใดสิมาแฮงค่ะ เนาะ มาไวก็บ่ทันได้มาค่ะ นี่ค่ะลงในกลุ่มไปแล้ว นะคะ พาไปเบิ่งเลข พาไปดูหวย มาเร็วมาไวงวดที่แล้วผู้ใดก็บ่ถูกเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วผู้ใดก็บ่ถูกบ่มีคนถูกจักคน เลขออก00ใช้วินิจวิจารณญาณเด้อค่ะเด้อ บ้านเมืองเฮาบ่คือเก่า นี่ไงคะ เนี่ยอยู่ในกลุ่มเนาะ นี่อยู่ในกลุ่ม วงในมา62นี่ก็ซ้ายให้เขาไป62ในกลุ่ม ขนาดออรับแร่เพิ่นให้ยังบ่ถูกนะคะ62นี่3ตัวบนนี่ อันนี้ก็บ่ถูก วงในสาวลับแลนี่45เพิ่น66อ่ะ บ่ได้ว่า00เนาะ อันนี้ผลสลากออมสิน ออกน้ำธกสนี่ค่ะ อันนี้มาวิ่ง มาวิ่งนี่ก็ยังบ่ถูกค่ะ งวดที่แล้ว อันนี้ก็บ่ถูกเห็นบ่นี่มาเร็ว มาเร็ว005นี่เกือบถูกค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเนาะ มาเร็วมาหลายมาเร็วหนึ่งอันนี้บนมั่งนี่ อันนี้ล่างนะ00น่ะ เออเนาะก็เบิ่งได้เด้อันนี้มาเร็วอ๋อรับแร่อันนี้บ่แม่น83อ๋อเฉพาะเพิ่นว่าเนาะ สาวลับแลพารวย นี่ค่ะ05มึงดู อันธกสออก62ก็มาออก62บนนำ002อีกเอ้ยใครบ่ออก02 002เนาะ เอาสังเกตเบิ่งว่าธกสออกตัวใดนี่บ่มีคนถูกเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยจานใดก็บ่ถูกนี่ โค้งสุดท้ายจันต้อยไหน นี่มีตัวนี้ล่ะถูกค่ะท่านผู้ชมเอ้ยนี่เดี๋ยวสิให้ลงไปคลิปให้คลิปหน้าเนาะ นี่งวดนี้แหม ถูก65ก็ถูก95 59ก็ถูก1ตุลามางวดนี้961มันว่าออก962ค่ะท่านผู้ชมดู ถูกเบิดนี่ก็ถูก8672 0543ก็ถูกมันไปผิดงวดนี้ผิดงวดนี้งวดถูกหลายเด้ค่ะ สีเขียวแหม นี่ งวดถูกเบิ่งดู96ก็ถูก94ก็ถูก นะคะ17ถูก ถูกไปเบิดค่ะนี่ผิด2หม่องเห็นบ่ ผิด2ที่เองที่กาเครื่องหมายสีแดงนะ เดี๋ยวงวดหน้าเจ๊แดงเสียวลงให้ค่ะ จะลงให้เลขในตารางประจำปี6งวดหน้ามันสิมีหยังเห็นหรือบ่ท่านผู้ชมเห็นหรือบ่ เอาให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะ5439ค่ะท่านผู้ชม นี่งวด962มันออก961นี่งวดนี้ก็ผิดค่ะ งวดนี้ผิด เบิ่งดูสถิติการผิดมีแค่2สถิติการผิดมีแค่2สีแดงนอกนั้นถูกเบิด ถูก3ตัวพุ่นเด้ค่ะเนาะ ว่ามันถูก2ตัวเด้ เอางวดนี้5439ค่ะท่านผู้ชม1 พฤศจิกายน5439ลองซื้อเบิ่ง นะ ลองซื้อ54ล่าง39บนไปจังซั่นบ่39ล่าง54บน นี่งวดนี้65เนี่ย งวดนี้ก็62แม่น37งวดนี้ออก37เนี่ย งวดนี้ออก37 <coughs> ถูกงวดนี้เอา65เน้นๆ59กับ65ก็ แม่นบ่หรือ62นี่ค่ะ ถูกเบิดซุงวดนั่นนะ ที่ผ่านมาถือเบิดนะ งวดนี้จำไว้ค่ะจำไว้5439เด้อค่ะเด้อ เอาเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน ขอท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปนำกันนะได้ก็มาฝากมาตอนอย่าลืมของฝากของตอนเจ๊แดงของขวัญปีใหม่คือสบู่เด้อค่ะ แล้วก็ยาของขวัญปีใหม่ให้ คนแก่เฒ่าให้คนที่เรารัก ผู้เฒ่าก็เอานี่ไปฝากไปต้อนเพิ่นคนหนุ่มก็สบู่เจ๊แดงไปฝากไปต้อนเพิ่น20ก้อนก้อนละ80 บาท6ก้อนก้อนละ100 บาทเนาะค่ะ ฝากไปต้อนเป็นของฝากเป็นของขวัญรับปีใหม่ได้เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ